เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ หกหกลบสี่สอง เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หกพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เราจะได้รับอยู่แล้ว บวกกับตัวเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท ได้รับต่อเดือนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันห หกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับได้รับไปเลยต่อเดือน ทุกๆเดือนจนตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ห้านะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเพราะว่าไม่มี จำนวนปีส่วนเกินนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนตลอดชีวิตนะครับ เรามาดูตารางกันบ้างนะครับตารางในกรณีส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับจะได้รับบำนาญตามนี้ส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทส่ง สามสิบสาม ปีได้รับ หกพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทส่ง สามสิบสอง ปีได้รับ หกพันเก้าสิบห้า บาทส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับ ห้าพันเก้าสิบ บาทส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสองร้อยแปดสิบหก บาทส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดสิบห้า บาทส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบ ปีเอ่อส่ง สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาทส่ง สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดสิบเอ็ด บาทส่ง สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท นะครับประมาณนี้ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ